โอเคครับวันนี้ผมนะครับส้มทีเฮสและวันนี้เราอยู่เกม onepiece bountyrush กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราจะมา ทำอะไรนะเหรอ เราจะมาสุ่มโรเจอร์กันนะครับ ทุกคน ดู ทุกคนดูเพชรของผมนะครับพันหกสิบสี่เพชร ก็ถือว่าการันตีโรเจอร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ patch นี้ก็เล่นไม่ค่อยไหวหรอกโรเจอร์เออแต่ก็จะสุ่มไปครับ ดีกว่าแบบดีกว่าไม่มีอ่ะมีดีกว่าไม่มีเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับ step แรก ว่าเราจะได้ตัวอะไร <coughs> การันตีหนึ่งพันเพชรนะครับ step ละห้าสิบ step ละห้าสิบแล้วก็สี่ step ได้สองใบก็สองสี่ มามาไม่ต้องพร่ำไม่ต้องแพร่มเพลมโอ้โหได้โซโล ไม่ต้องแพร่มเยอะนะก็ตอนนี้ก็เวลาตีสี่กว่า ก็ไปดู step ที่สองเลยครับได้โซโลมา step นี้ โอ้สมบัติทองมาคนเดียว ถ้าเกิดว่าโรเจอร์มาออกออกก่อนการันตีผมก็จะหยุดเลยนะครับจะเก็บเพชร ทุกคนคิดว่ามันจะมาไหมอะ รหัส รหัสอันนี้รหัสรองนะ รหัสหลักผมก็ขายไปแล้ว ไม่มีนะครับสำหรับ step นี้ แล้วก็ไปดู step ที่สามกันเลย Let's go อุ้ยสามคนแต่ไม่มีสมบัติว่ะยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ว่ะปูดำว่ะ กลัวบอดอะ บอดแน่ โอ้โหบอดจริงด้วย บอดมาร้อยแล้วนะร้อยเพชรแล้วนะ ดูกันโรเจอร์จะออกกันที่กี่เพชร จะเหลือเพชรไปกินหนมเปล่า ชื่อสามคน ไม่มีสมบัติอีกแล้วอ่ะภูโอ้ธงดำภูดำข้ามครับ โอ้โหบอดมา ร้อยห้าสิบแล้วนะ โอเคได้บัตรได้บัตรม่วงละ สกูต่อไปกันเลย โอ้โห กล้องสุดยอด สมบัติระไม้สามสอง จี อาร์ ภูทองธงดำมันจะออกหรือ เฮ้ยหมัดว่ะ เราเจอปะ เอ้าเฮ้ย รหัสนี้มันมากับดวงจริงๆว่ะทุกคน รหัสนี้มันมากับดวงจริงๆ โอ้โห คลิปนี้สามนาทีครับทุกคน มาอีกตัวไหมมาอีกตัวไหมมาอีกตัวไหม โอเค คงไม่มาแล้วล่ะ ก็แบบ สองร้อยเพชรนะครับ อีกแล้วสองร้อยเพชรอีกแล้ว รหัสแม่งแบบ อะไรครับเนี่ย ขอแคปรูปหน่อยละกัน โอเค เรียบร้อยนะโรเจอร์นะ ไปเลย โอ้โหโรเจอร์มาก่อนการันตี โรเจอร์มาก่อนการันตีนะครับ มาตอนสองร้อยเพชร โอ้โห โคตร โคตรดีอ่ะโอเคโรเจอร์เรา ได้มาแล้วโรเจอร์ สองร้อยเพชรเอง ขี้โม้อ่ะ บอกเลยขี้โม้อ่ะขี้โม้มาก ไหนนะโรเจอร์อยู่โรเจอร์อยู่ไหนนะ อืม นี่ไง อืมอืม ก็คามุสลีไปตึงๆ ถึงจะเล่นไม่ค่อยได้ก็ออกตอนสองร้อยเพชรก็ ก็ไม่ขาดทุน มีบัตรไว้สุ่มคิด คิลเลอร์กับซันจิด้วย อยากได้ซันจินะ ถ้าซันจิมาก็แจ๋วอ่ะ โอ้โห ไม่ไม่ได้ล็อกสามตัวนี้ว่ะ มันคือตู้อะไรเนี่ย แสดงอัตราการออก หนึ่งครั้งการันตีสี่ดาวใช่ไหม ขอดูก่อนนะ ตอนแรกหวังว่าแบบอยากได้ไคโดหมัดอะไรเงี้ย ไม่มีเลยนะ ก็แบบสองร้อยเพชรอะครับ ก็แบบ อันนี้ก็ไป ชิล ไม่หวังอะไรหรอกเอาโรเจอร์เราออกแล้ว
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
ดี สามสอง จี อาร์ ธงทองภูดำว่ะหมัดไหม โอ้สายโล่ว่ะทุกคน ไอหัวแหลม
まだまだ修行が足りんわ。
อืมอืม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe บ๊ายบาย see you again next time.